ท้ายที่สุดนะครับในการประชุมร่วมคสช.ครม.เมื่อวานนี้ พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกรัฐบาลแถลงผลการประชุมร่วม ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์ สั่งให้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรม จัดแสดงผลงานของแต่ละหน่วยงานให้เป็นรูปธรรมภายในสามเดือน เพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่ โดยขอให้มีความชัดเจนเป็นต้นว่า
โรงงานขยะ รถโดยสารปรับอากาศสาธารณะที่ใช้ก๊าซธรรมชาติหรือ เอ็น จี วี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังขอให้หน่วยงานช่วยดูแลเรื่องปัญหาคอร์รัปชันให้กำหนดมาตรการป้องกันต่างๆทั้งในระดับการปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าใครทุจริตจะต้องมีการลงโทษหรือโยกย้ายจากสายงานนั้นไปสู่สายงานอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานที่ตัวเองทำทุจริตนะคะ
อ้าว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการประชุมใหญ่เมื่อวานนี้ทีเดียวนะครับครั้งแรกของคสช.ครม.ก็มีประเด็นทั้งเรื่องความสงบเรียบร้อยความมั่นคงและก็เรื่องเศรษฐกิจ เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้านะครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ